ในช่วงวันเด็กที่ผ่านมา ชื่อของบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กลับมาอยู่ในกระแสความสนใจของสังคมออนไลน์อีกครั้ง จากเหตุการณ์ที่ในตอนแรกดูเหมือนจะเป็นเพียงกิจกรรมธรรมดาของพ่อกับลูก แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับถูกนำไปตีความเชื่อมโยงและขยายประเด็นจนกลาย เป็นดราม่าที่มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับน้องนาริตะลูกสาวสุดที่รัก ไปใช้เวลาร่วมกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในช่วงวันเด็ก โดยในวันนั้นมีการไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดียพูดคุยกับผู้ติดตามตามปกติ พร้อมพาลูกไปรับประทานอาหารและมีการพูด ถึงการสั่งไก่ไปฝากป้าแจ๋วและป้าแอน ซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยดูแลน้องนาริตะอยู่ในชีวิตประจำวัน หากพิจารณาจากภาพรวมของเหตุการณ์ในวันนั้น บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่าย ไม่ได้มีถ้อยคำหรือพฤติกรรมใดที่ส่อถึงความขัดแย้ง เป็นเพียงช่วงเวลาที่พ่อคนหนึ่งใช้เวลากับลูกในวันสำคัญของเด็กๆ และแสดงน้ำใจต่อผู้ที่มีส่วนช่วยดูแลลูกของตนอย่างไรก็ตาม หลังจากคลิปดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไปได้ มีเพจชื่อดัง เพจหนึ่งนำเนื้อหาบางส่วนไปโพสต์ซ้ำ พร้อมแสดงความคิดเห็นในเชิงวิพากษ์ที่รุนแรง และมีการพาดพิงไปถึงบุคคลอื่น โดยเฉพาะป้าหนิง เนื้อหาในโพสต์ดังกล่าวมีลักษณะตั้งคำถามถึงความจริงใจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมโยงเหตุการณ์ในคลิป เข้ากับประเด็นคดีความที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ โดยมีถ้อยคำในลักษณะตำหนิว่า การซื้อของฝากและการถ่ายคลิป อาจเป็นเพียงการทำคอนเทนต์ และยังมีการกล่าว ถึงการนำคดีไปเกี่ยวข้องกับแม่ของลูก ซึ่งทำให้โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นชนวนสำคัญที่จุดกระแสดราม่าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง และกระแสส่วนใหญ่ แสดงความไม่เห็นด้วยกับการนำสองประเด็น ที่หลายคนมองว่าเป็นคนละเรื่อง มาผูกโยงเข้าด้วยกัน หลายความคิดเห็นตั้งคำถามว่า การพาลูกไปกินข้าวซื้อของ ฝากให้ผู้ดูแลมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับประเด็นคดีหรือเรื่องที่ดิน ซึ่งเป็นบริบทที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ชาวเน็ตบางส่วนแสดงความคิดเห็นในลักษณะตรงไปตรงมาเช่น มันเกี่ยวอะไรกันกับคดี คนละเรื่องแล้วจ๊ะ เข้าใจด้วย มันเกี่ยวอะไรกับที่ดิน ขณะที่อีกหลายความคิดเห็น สะท้อนความรู้สึกไม่พอใจต่อการวิพากษ์ในลักษณะนี้ โดยมองว่าเป็นการลดคุณค่าของความตั้งใจดี และอาจทำให้ผู้ที่พยายามทำสิ่งดีๆ รู้สึกหมดกำลังใจ นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นในเชิงประชดประชัน และสะท้อนสังคมเช่น คิดแล้วมันสิออกมารูปนี้ สั่งไปเลี้ยงเด็กกำพร้าดีกว่า ได้บุญพร้อม ไม่น่าซื้อให้หรอก เสียดายตังค์และเสียกำลังใจ ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ของสังคมออนไลน์ ที่รู้สึกว่าการกระทำของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำก็อาจถูกวิจารณ์ได้ทั้งสองทาง ในอีกมุมหนึ่ง ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยแสดงความเห็นใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยมองว่าเขาได้แสดงความรับผิดชอบในฐานะพ่อ และพยายามดูแลลูกในส่วนที่ทำได้แล้ว แต่กลับถูกตั้งคำถามถึงเจตนาอยู่ตลอดเวลา หลายคนระบุว่าการซื้อของฝากให้ผู้ดูแลลูกเป็นเรื่องของมารยาทและน้ำใจไม่ควรถูกนำไปตีความว่าเป็นการสร้างภาพหรือทำเพื่อคอนเทนต์เพียงอย่างเดียว บางความคิดเห็นระบุว่าทำดีไปเขาก็ไม่เห็นค่าหรอก ซึ่งสะท้อนความรู้สึกของผู้คนจำนวนหนึ่งที่มองว่าในสังคมปัจจุบัน ความตั้งใจดีอาจไม่ใช่สิ่งที่ได้รับการยอมรับเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อบุคคลนั้นเป็นบุคคลสาธารณะ ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามมองเหตุการณ์นี้ในมุมที่เป็นกลางมากขึ้น โดยชี้ว่าเมื่อใครก็ตามก้าวเข้าสู่พื้นที่สาธารณะการกระทำทุกอย่าง ย่อมถูกจับตามอง และถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากในยุคโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตามแม้จะยอมรับในจุดนี้ แต่หลายคนยังยืนยันว่าการวิจารณ์ควรอยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสม และบริบทที่ถูกต้อง ประเด็นสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือการนำเรื่องคดีความมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในวันเด็ก ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากมองว่าเป็นประเด็นอ่อนไหว และไม่ควรถูกนำมาใช้ในลักษณะของการโจมตีหรือเสียดสี เพราะอาจสร้างความสับสนให้กับสังคมและทำให้ ข้อเท็จจริงถูกบิดเบือนไปจากความเป็นจริง หลายความคิดเห็นระบุว่าเรื่องคดีควรถูกพิจารณาในกระบวนการของกฎหมาย ขณะที่เรื่องความเป็นพ่อและความสัมพันธ์ในครอบครัวควรถูกมองแยกออกมาอย่างชัดเจน การนำสองเรื่องนี้มาผูกโยงเข้าด้วยกัน อาจทำให้ทั้งสองประเด็นสูญเสียสาระสำคัญไป จากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการถกเถียงในวงกว้างเกี่ยวกับเส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชีวิตสาธารณะ โดยเฉพาะในกรณีของบุคคลที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก หลายคนตั้งคำถามว่าการแสดงความเป็นพ่อผ่านไลฟ์สดควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติในยุคดิจิทัล หรือควรถูกจำกัดให้อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้น อย่างไรก็ตามอีกหลายเสียงมองว่า หากบุคคลสาธารณะเลือกที่จะไม่แสดงบทบาทเหล่านี้ ก็อาจถูกวิจารณ์ในอีกทางหนึ่งว่า ไม่ใส่ใจ ไม่รับผิดชอบ หรือทอดทิ้งหน้าที่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าทางเลือกใดก็ล้วนมีความเสี่ยง ที่จะถูกตั้งคำถามจากสังคม เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด ดราม่าครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของคลิปหนึ่งคลิป หรือโพสต์หนึ่งโพสต์ แต่เป็นภาพสะท้อนของพฤติกรรมการเสพข่าวในโลกออนไลน์ ที่ข้อมูลเพียงบางส่วนสามารถถูกนำไปขยายและตีความจนเกิดแรงกระเพื่อมในวงกว้างได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายแล้ว เหตุการณ์ที่เริ่มต้นจากวันเด็ก ซึ่งควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กและครอบครัว กลับกลายเป็นกรณีศึกษาหนึ่งของสังคมออนไลน์ ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของคำพูด การตีความและการตัดสินผู้อื่นผ่านหน้าจอ ดราม่าครั้งนี้อาจไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าใครถูกหรือใครผิด แต่สิ่งที่ชัดเจนคือผลกระทบทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับทุกฝ่าย และคำถามที่สังคมควรกลับมาทบทวนว่า การวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ความเข้าใจในบริบท และความรับผิดชอบต่อคำพูดมากน้อยเพียงใด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังข่าวนี้จนจบ และขอเตือนผู้ชมทุกคนให้ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร เพราะในโลกออนไลน์เรื่องราวหนึ่ง เรื่องอาจมีมากกว่าหนึ่งมุมเสมอ